มันใช่รูไหม
นี้เราจะพาทุกคนไป Gangneung กันค่ะ เป็นจังหวัดที่ติดทะเล feel ประมาณแบบหัวหินบ้านเราอ่ะ chic chic hip hip น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าดูตาม map มันอยู่คนละฝั่งเลยค่ะ มันอยู่คนละฝั่งกับ airport เลย วิธีการนะคะที่คนปกติเขาทำกันก็คือ <laughs> เขาจะไปนั่ง เค ที เอ็กซ์ ที่โซล station แล้วก็ไปที่ Gangneung แล้วใน Gangneung อ่ะก็คือใช้รถบัสในการเดินทางใดๆนะคะ เวลาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง แต่ด้วยความว่าเรามีเด็กเล็กสี่ขวบ แล้วเราก็คิดแล้วว่าเพื่อความสะดวกสบายของเราทุกคน เช่ารถจ้ะ เช่ารถเท่านั้นคือคำตอบ ซึ่งราคาเช่ารถที่เกาหลีไม่แพงเลย อย่างที่ทุกคนเห็นมันอยู่แค่แบบพันกว่าบาทเท่านั้น อันนี้มันจะเป็นรถขนาดแบบขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางนะคะ จริงๆจะบอกว่าไซส์เล็กแหละ feel Honda City อะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับครอบครัวสามคนมันก็โอเคแล้ว ซึ่งเราเช่าไปสองวันค่ะ โดนค่ารถบวกนู่นบวกนี่บวกประกันซื้อประกันให้ cover นะ ทุกคนเวลาเช่ารถต้องซื้อประกันแบบ cover ทุกอย่าง รวมประกันน่ะใช้จ่ายไปประมาณ สี่พัน กว่าบาท การขับรถที่เกาหลีเป็นพวงมาลัยซ้ายค่ะ ก็จะงงๆนิดนึงในช่วงแรก แต่เชื่อว่าหลังๆทุกคนก็จะตั้งสติได้นะคะ
ข้างในก็เหมือน feel feel แบบ food court นะครับ นี่
มีตู้กดน้ำเนี่ย
มีตู้กดน้ำ มีเด็กนั่งกินแล้ว <laughs> แล้วก็มีคนขับสลบไปแล้วนะฮะ
ป๊าป๊า
แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อจ้ะ จุดหนึ่งในการขับรถที่เกาหลีก็คือเรื่องป้าย ป้ายจะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษให้อ่านเท่าไหร่ คือมีแหละ แต่ว่าน้อย เวลาผ่านโทเวเก็บค่าผ่านทางอะไรก็ต้องเดาเอาว่า เอ๊ะ ฉันต้องไปช่องไหนนะ แล้วในแมปเนี่ยก็บอกว่าเราจะเดินทางถึง Gangneung ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆ เอาเข้าจริงเราใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่า บ้าจริง ทำไม ห้า ชั่วโมงกว่าได้นะ แต่เอาไปเถอะ ถึง Gangneung ตอนบ่ายสามก็ไม่ได้แย่ และจุดหมายแรกของเราค่ะ ก็คือตลาดจุงกังมาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดใหญ่ของเมือง มีทุกอย่างให้เลือกสรรของแห้งของสดอาหารทานได้เลย สตรีทฟู้ดและอื่นๆ ผลไม้ใดๆก็คือน่ากิน ช่วงนี้คือหน้าพีช จะบอกว่าพีชอร่อยมาก ผลไม้ที่นี่อร่อยมาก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  แล้วพอมันเป็นต่างจังหวัดอะค่ะ ทุกคนราคามันถูกมาก ถูกกว่าที่โซลเยอะมากๆเลย และด้วยความว่าเมืองนี้เป็นเมืองทะเล พวกเธอก็จะเห็นแบบอาหารทะเลแปรรูปเยอะ ปลาแห้ง ปลานู่นนี่นั่น ปลาหมึกใดๆ คือเอาจริงๆ บางอย่างฉันก็ไม่รู้จักอะเธอ แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเดินตลาด ชอบดูอะไรที่แบบไม่เคยเห็น อาหารที่ไม่เคยทาน ฉันก็เดินดูนั่นดูนี่ไปเรื่อย ก็คือเดินหาของกินนั่นแหละ คือพอเรามาตอนเย็นน่ะ มันก็สัมผัสได้ว่าตลาดมีความวายเบาๆ ของกินอะไรบางอันก็เริ่มแบบหายไป อย่างอันนี้ก็จะเป็น feel แบบหมูย่าง ข้างในยัดไส้ข้าวเหนียว something แล้วก็ราดซอส ซึ่งก็ลองแล้ว อร่อยดี แบบเอ้ย อร่อยนะ น้องจะมาพร้อมกับซอสให้จิ้มแบบนี้ ซึ่งมันเลิศ ซึ่งที่นี่เขาดังก็คือของทอด ของแบบอารมณ์ว่าอาหารทะเลทอด เป็นแบบ food platter อันใหญ่ๆ ใหญ่เลยอะเห็นคนเดินถือมาแล้วแบบใหญ่ แต่ว่าบ้านฉันเจ็บคอทั้งบ้านก็เลยข้ามเมนูนี้ไปก่อนนะคะ กินไม่ไหวจริงๆ ไอกันทั้งบ้านเลยจ้ะ ซึ่งก็ต้องสารภาพก่อนว่าทริปนี้เนี่ยฉันไม่ได้ทำการบ้าน ไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลย เน้นดูหน้างานผจญภัยล้วนๆ แล้วเราก็เดินเล่นอยู่ในตลาดนั่นแหละ แล้วแชทดันไปเจอกับ rare item สิ่งนี้เดี๋ยวขอไปชิมก่อน คือหน้าตามดีมาก กลิ่นมันดีมาก จุดหมายต่อไปก็คือป้ายรถเมล์บางทันหรือว่า บี ที เอส Bus Stop ค่ะ เป็นป้ายรถเมล์ที่วง บี ที เอส เคยมาถ่ายปกไว้แล้วมัน so cute มากๆ เราก็เลยต้องตามหาค่ะ แต่ว่าตามหาอีท่าไหนไม่รู้แหละ มาโผล่ที่ชายหาดก่อน ซึ่งชายหาดสวยมาก ชายหาดดีมาก ทรายละเอียดแบบ โอ้โห นี่คือชายหาดที่แบบประทับใจมาก กว้างใหญ่ไพศาลแบบ เฮ้ย ฉันไม่ได้เห็นทะเลที่แบบสงบ สวยสะอาดมาแบบนานมากแล้วจริงๆ ซึ่งวันนี้เราโชคไม่ดีนะคะ เพราะว่าพายุเข้า ฟ้ามันก็เลยแบบหม่นๆน่ะ แต่ดิฉันมั่นใจว่าถ้าฟ้าใสต้องสวยมากๆแน่ๆ เพราะว่าคือแบบเธอมันสวยกว่าในรูปเยอะมากจริงๆ
Sand, Fudem, It is Natalie. Up.
หลังจากที่เด็กได้เล่นทรายสักพักหนึ่งนะคะ เราก็หาป้ายรถเมล์เจอจ้ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีคิวถ่ายรูปอยู่เหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าดีนะคะ เพราะว่าเราก็มีคนช่วยถ่าย คือวันที่แชทไปอะอากาศมันไม่ดี ฝนมันตก ฝนมันตกปรอยๆแล้วนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีคนมาแบบประปรายนะ แล้วก็เลยมีเด็กไปเต้นโชว์ตรงป้ายรถเมล์นั่นแหละจ้ะ
มามะเข้าไปเลย
มีความวิบัตินิดนึงค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยใช้ Google Map ไม่ได้ ใช้ได้แต่ Map เดี๋ยวคืนนี้น่าจะต้องกลับไปโหลดอีกแอปหนึ่งอะไรเงี้ย แต่พอมันใช้ Google Map ไม่ได้ มันก็แบบ ยากอยู่นะในการขับรถอะ
ซึ่งแน่นอนว่าเราแนะนำให้โหลด สอง แอปนี้นะคะ ก็คือ Kakao Map กับ Naver Map ของ Naver Map อะแชทส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่า มัน feel like Google มากกว่า มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยคุ้นชิน มันก็เลยดูง่ายกว่า สอง แอปนี้ยังไงก็ได้นะคะ อีกอันนึงที่แถมก็คือ Uber เอาไว้เรียกแท็กซี่จ้ะ ง่ายผูกบัตรเครดิตจบ และหลังจากนั้นเราก็จะขับรถเข้าเมืองหาจุดหมายต่อไปของเรากันค่ะ จริงๆอ่ะมันอยู่ใกล้กัน ซึ่ง feel ในเมืองบรรยากาศในเมืองอะค่ะ มันคือต่างจังหวัดใครที่เป็นแฟน Hometown Cha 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 จะชอบอะไรแบบนี้มากๆ ซึ่งมันแบบมัน feel มัน feel ได้มากๆ แต่ว่า Hometown Cha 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 เขาถ่ายที่โพฮังนะจ๊ะ ไม่ใช่เมืองนี้ แค่จะบอกว่า feel มันคล้ายกันมาก เพราะมันเป็นเมืองทะเลเหมือนกัน แล้วมันก็คือต่างจังหวัดที่มันน่ารักมาก มันมีคาเฟ่ชิคๆเต็มเมือง แล้วมันก็มีแบบร้านขายอาหารทะเลที่แบบเฮ้ยเรารู้ว่าเนี่ยคือคน local กินอะ แล้วแบบมันน่ารักมากๆ มันดีต่อใจสุดๆไปเลย รถไม่ติดนะคะ การขับรถในเมืองนี้คือง่ายมากๆ อยากจอดตรงไหนก็คือมีที่จอดให้ชิลมาก ไม่ต้องไปวนหาที่จอดแบบโซเนาะ ทีนี้มีคนมาแอบถ่ายพรีเวดดิ้งไง ฉันก็แอบถ่ายเขามาเหมือนกันนะ มันน่ารักอะ และเรามาถึงแล้ว ทุกคนเดาออกไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ทันทันทัน หยิบผ้าพันคอสีแดงของคุณออกมาค่ะทุกคน ที่นี่คือสถานที่ในตำนาน
Spot ที่ถ่ายกอบลินตืดตืดตืดด้านหลัง คือปกติอะคนแบบต้องมารอคิวนิดนึงนะ แต่ว่าฝนตกดิฉันไม่ต้องรอใครเลยค่ะ ไม่มีคน
คือก่อนหน้านี้แชทไม่เคยเข้าใจอะไรที่แบบไปตามรอยซีรีส์เกาหลีไปนู่นไปนี่ พอดิฉันได้มาอยู่จุดนี้จริงๆก็คือกงยูฉันอยู่ไหน กงยูของฉันอยู่ไหน ประหนึ่งว่าดิฉันคือคิมโกอึนอะกงยูอยู่ไหนคะ และนี่ก็คือความพยายามของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะให้ลูกพี่เขาถ่ายให้แต่เขาไม่ร่วมมือเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
กอบลินของฉัน
<laughs> รูปที่ฉันได้คือรูปเดี่ยวคนละรอบ ถ่ายโดยคนอื่น <laughs> รูปหมู่ไม่ต้องคิด คือเดานะ คิดว่าเด็กน่าจะกลัว เพราะว่าตรงนั้นอะวันนั้นคลื่นมันแรง แบบลมแรงคลื่นแรงฝนตก แล้วแบบเสียงมันดังอะไรเงี้ย ที่พักของเราคืนนี้นะคะ ก็คือโรงแรม Sky Bay อยู่ที่หาดยองโพ ซึ่งฉันกะว่าจะออกไปเดินเล่นแถวๆหาด เพราะว่าตรงหาดเนี้ยตรงแถวๆโรงแรมอ่ะ มันมีคาเฟ่ชิคๆเต็มไปหมดเลย แต่ว่า plan พังจ้ะ พังไม่เป็นท่า เพราะว่าฝนตก พายุเข้าถึงขั้นว่าเขาแบบส่ง message มาเตือนเข้าเครื่องแบบนี้ ว่ามันจะมีฝนตกหนัก มันจะมีลมแรง ทุกคนกรุณาอยู่แบบรักษาเนื้อรักษาตัว feel นี้ เราก็เลยพับแผนทุกอย่าง แล้วก็ซุกตัวอยู่ในโรงแรมจ้ะ สภาพโรงแรมก็อย่างที่เห็นนะคะ สะอาดสะอ้านน่ารัก cute ๆ ส่วนเด็กชายคนนี้ก็คือสลบไปแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ขึ้นมาดีดใหม่ตอนกลางคืน บ้าจริง
วันที่สองก็คือ <laughs> ฝนตก เขาบอกแล้วว่ามันพายุเข้าแล้วเขาก็เตือนมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ดู ฉันไม่ได้ดูจ้า
แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคน show must go on เราไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่า และนี่คือร้านอาหารทะเลที่ search มาว่าแบบตัวเด็ดตัว top คน local ไปกันเป็นต้นฉบับของซุปที่เป็นหม้อๆสิ่งนั้น ฉันก็เลยไปจ้ะ แล้วปรากฏว่ามันดีมาก มันคือมัน feel คล้ายๆซุปกิมจิที่แบบใส่ของทะเล แล้วมันแบบมันอร่อยมาก มันสดมาก มันอร่อยที่สุดแล้วอยากกลับไปกินอีก อิ่มแล้วเราก็ไปกันต่อค่ะที่ Art Museum Valley Gangneung ค่ะ ที่นี่จะเป็น Immersive Art ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีค่ะ ราคาค่าเข้าค่ะของผู้ใหญ่อยู่ที่ หมื่นสี่พันวอน แล้วก็ของเด็กจิ๋วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นวอนค่ะ ใครที่มีเด็กจิ๋วไปด้วยเขาเตือนไว้เลยค่ะว่าข้างในมันมืดแล้วมันก็มีกระจกด้วย อย่ามีเด็กขึ้นไปด้วยเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็สำหรับเด็กบางคนอาจจะกลัวได้ค่ะ
ตรงนี้คือน่ารักมาก คือให้เด็กๆมาวาดรูป แล้วก็เอารูปไปสแกน แล้วพอสแกนเสร็จอะเอาขึ้นรูปมันจะไปอยู่ตรงบอร์ดโชว์ทางด้านเนี้ย เด็กเพียบผู้ใหญ่เพียบ so cute ว่ะ
เนี่ยเด็กๆก็จะมาระบายสีเล่นได้ก่อน คือเขาจะมีกระดาษให้มีรูปที่เป็น template ไว้ให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เอาไปสแกน สแกนเร็วมากนะ แป๊บเดียวก็จะออกมาเป็นตัวดุกดิกดุกดิกแบบนี้ค่ะ แล้วรูปตรงเนี้ยก็จะไปวิ่งอยู่บนหน้าจอ เด็กๆก็วิ่งตามกันม่วนๆเลยจ้า คือเขาทำระบบดีมาก ประทับใจ
เอเดนเดินตามกวางตัวเองเร็วนั่นกวางเอเดน นั่นกวางเอเดนไง
จบจากที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ ก็ไปต่อที่ร้านกาแฟค่ะ ชื่อ Terra Rosa ร้านนี้เพื่อนเกาหลีอ่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเขา original จากที่ Gangneung นี่แหละ แล้วก็ขยายสาขาไปทั่วเลย ที่โซลก็มี กาแฟเขาอร่อยนะ ประมาณนี้ ซึ่งจากที่ได้ชิมโกโก้ก็ อืม อร่อยของดีทุกคนต้องไปลองนะคะ ซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ในร้านอ่ะ ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งอ่ะ ชอบมาเล่นกับเอเดน จนสุดท้ายคุณป้าเอาเงินมาให้เอเดน feel ประมาณว่าแบบหนูเอาไปซื้อขนมนะลูกนะ เอาล่ะ มาต่อกันที่ item เด็ดที่ดิฉันได้ลองเมื่อวานนะคะ ต้องมาซื้อซ้ำบอกเลยวันนี้ต้องมาซ้ำ มันคือทาร์ตไข่จากร้านที่ชื่อว่า Overweight ซึ่งเขามีตั้งแต่ทาร์ตไข่ธรรมดาไปจนถึงทาร์ตที่เป็นแบบไส้ข้าวโพด มันหวาน ชีส potato คือไปทันแค่นี้ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า แต่พอยคือดิฉันมาซ้ำจากเมื่อวานแล้วมันดีมากค่ะทุกคน คือมันเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่า item เด็ดมาก คือมันหอม มัน creamy กลิ่นคาราเมลมานัวๆ คือแบบ โอ้ยติดตาตรึงใจมาก ใครกลับมาจาก Gangneung ช่วยหิ้วมาฝากด้วยค่ะ
ทุกคนนี่คือขากลับที่อากาศแย่มากจริงๆ หมอกลงขับรถยากมากเวอร์ สงสารคนขับมากจุดนี้
กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ กลับมาเข้าโซลแล้ว
สรุปเลยค่ะ ชอบมาก ชอบ Gangneung มาก ถ้าถามว่าให้ไปอีกรอบไปไหม ไป ฉันไปจ้า ไปตอบได้เลยไม่คิดไปอีก เพราะรู้สึกว่าไป สองวันอะ อย่างฉันไปสองวันอะ มันไม่พอ แล้วมันโดนฝนตกอีกมันไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล็งจะไปอะค่ะ ฉันว่าไปประมาณ สามวันสองคืน หรือว่า สี่วันสามคืนน่ะ น่าจะกำลังสบายๆสำหรับสายที่ไม่ได้เร่งรีบมาก ไม่ได้เก็บ อาร์ ซี อย่างบ้านฉันอะ มีเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นมันจะควบคุมอะไรไม่ค่อยได้ มันจะต้องเอาตามเด็กเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะเที่ยวกันแบบชิลๆสบายๆ แล้วบรรยากาศของเมืองอะค่ะ อันนี้โดยรวมเลยนะ มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก มันมีความธรรมชาติของของคน แล้วก็ธรรมชาติที่ดีมากๆ มันยังเป็นไวบ์ที่ไวบ์ต่างจังหวัดน่ารักที่มีคาเฟ่ชิคๆชิคๆชิคๆเอาจริงๆมันเป็นเมืองชิคๆอะเด้อ แล้วเอ่อกาแฟดี อาหารดี คาเฟ่เลิศ ค่าครองชีพถูก คือช็อกแบบเฮ้ยค่าครองชีพถูกมาก เอางี้ไม่ใช้คำว่าถูกมาก แต่ใช้คำว่าถูกเมื่อเทียบกับโซล คือในแง่ของการช้อปปิ้งที่เนี่ย มันสู้โซลไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ในแง่ของการพักผ่อนไปเที่ยวเพื่อแบบไปเอาบรรยากาศไปเก็บอะไรดีๆอ่ะ มันดีมาก มันชนะเลิศมากๆ คือสำหรับใครที่จะไปเที่ยวแล้วมีสมาชิกมากกว่าสามคนขึ้นไป แนะนำว่าให้เช่ารถค่ะ ชีวิตคุณจะดี คุณจะสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ในจังหวัดโดยที่ไม่ต้องมารอรถบัส คือรถบัสมันก็ต้องรอแหละ มันอาจจะสะดวกแต่มันต้องรอ เช่ารถไปอ่ะ ด้วยความว่าบริษัทเช่ารถอ่ะ เอารถที่เติมแก๊สมาให้เป็น แอล พี จี ตอนแรกก็ช็อกไปหนึ่ง step ว่าแบบเฮ้ย แอล พี จี เติมไงวะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเวลาที่ไปเติมอะค่ะ ปั๊มที่เป็น แอล พี จี ส่วนใหญ่อะ เขามีคนเติมให้ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดีกว่าน้ำมันด้วยซ้ำ แล้วค่าน้ำมันไปกลับ ไปกลับเลยนะ ของบ้านใช้ได้อยู่ประมาณแบบพันนิดๆ พันสองร้อยบาท พันสามร้อยบาท ไม่เกินนี้ คือถูกแบบดีมากๆ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสุดๆ เพราะถ้าเทียบอะมันก็แพงกว่ากันไม่เท่าไหร่อะค่ะ มันจะไปแพงพวกแบบค่าทางด่วน ค่าอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าส่วนตัวสำหรับแชทคุ้มมาก แนะนำนะคะ ใครที่จะไปอ่ะ มันสวยมากๆจริงๆ นี่แชทยังเล็งเลยว่าเดี๋ยวช่วงที่แบบดอกคอสกดบานอ่ะ คิดว่าอาจจะ ไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนี้ไม่สะใจจริงๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย